อ่ามาสามสี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับวิถีคนวิถีง่วงค่ะวันนี้
วิธีคน
พ่อแม่พี่น้องสีพามา
มองกล้องมองกล้องมองกล้องด้วย
จะจะพามาทำทำอะไร
ทำน้ำหมักครับ
ทำน้ำหมักครับ
น้ำหมักไว้ให้
วัว
วัวนะครับ ก็คือเราจะมาทำ สูตรน้ำหมักเพื่อจะเอาไว้ใช้ ในการหมักเปลือกมันล้างต่างๆ เปลือกมันล้างใช้ในการหมักเปลือกมันล้าง กากมัน หญ้าหรืออะไรหรือฟางเอาไว้ราดฟางเงี้ยหรือจะหมักฟางเงี้ยครับ ก็ใช้ตัวเนี้ยในการราดหรือหมักได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับว่า ในการทำน้ำหมักของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม
จะมีอาหารแมว
อันนี้นะครับก็คือจะเป็นยีสต์นะครับ ยีสต์หาได้ผมหาซื้อที่อุปกรณ์พวกนี้นะครับ หาซื้อได้ที่แมคโครนะครับอ่าไม่ได้จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ผมไม่ได้จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ อันนี้คือยีสต์นะครับ ผมจะผสมอัตราส่วนคืออ่าสองร้อยลิตรนะครับ คือน้ำสองร้อยลิตร ก็คือจะมียีสต์หนึ่งกิโลนะครับ คือก้อนละห้าสิบเอ่อห้าร้อยกรัม คือห้าขีดนะครับ แล้วก็จะมีนมแมวนะครับ ก็คือใช้เป็นนมแมวขวดขวดเล็กก็ได้นะครับ แต่ผมซื้อมาทีเดียวขวดใหญ่เลยนะครับ ผมนมแมว ใช้ประมาณสองขวดเล็กนะครับ ก็กะกะเอาครับ ผมไม่ได้แต่งเป็นอันนี้เป็นแค่แค่แต่งกลิ่นเฉยๆนะครับ แล้วก็มี น้ำตาลทรายแดงนะครับ ผมน้ำตาลทรายแดงใช้อยู่สองกิโลนะครับ ผมสองกิโล แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับอ่าสิบ เอ่อแปดกิโลนะครับกากน้ำตาลแปดกิโล นะครับ อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวดูวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ผมนี่ครับ แล้วก็นำยีสต์มานะครับละลายในถัง อันนี้คือเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับ ที่เราใส่น้ำไปแล้วเออเราเราไม่ได้ใส่น้ำเต็มนะครับ เราใส่น้ำให้ประมาณแบบให้มันน้อยกว่าครึ่งถังนิดนึงนะครับ ผมถังถังนี้ผมผสมไปแล้ว เคยใช้มาสองสองรอบแล้วนะครับ ก็เลย
น้ำอยู่แค่นี้
นะครับ ผมทีนี้เราจะทำในการอ่ะมาดูฝั่งนี้เลยครับ อันนี้เราก็ปาดออกเลยนะครับ เดี๋ยวให้หลานชายเทนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอ่าอันนี้จะเป็นยีสต์นะครับ ผม โอเคเทเลยครับ
ให้เหมือนเหรอน่ะ
ใช่ครับเราเทหมดเลย อ่าเทต่ำๆเทต่ำๆเนี่ยมันจะปิวปิวออกมา มันจะหกออกมา อันนี้จะเป็นยีสต์ขนมปังนะครับ ผมหาได้หาซื้อได้ที่แมคโครนะครับอ่ามาโชว์มาเทครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาปาดให้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับครับระวังนะ
อาจารย์ต้องคนไหม
ไม่ต้องคนครับ เดี๋ยวเรามีเครื่องคน
ไหม
โอเค
หอมมาก เทด้วย
อันนี้เดี๋ยวปาดให้ครับเดี๋ยวตาปาดให้
อันนี้คือน้ำตาล
อันนี้คืออะไรครับ
น้ำตาล
น้ำตาลทรายแดงสองกิโลสองถุงนะครับผมอ่ะ
เราเทไปหมดเลย
เทเลย
มันทำไมมันเท
มันไม่ออก ทำไมมันไม่ออกหลานชายเทไม่ออกเหรอครับ เออ นี่ครับ
เลยเช็ดมือเช็ดมือก่อนเช็ดมือเช็ด
อ้าวหกลงไปแล้ว อ่าครับผม ที่นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องเห็นคือเวลาเขาเขาเทลงนี่นะครับเขาต้องคนเลยนะครับ ที่นี่อ่าอันนี้อย่าเพิ่งอันนี้เราใส่สุดท้ายนะครับ ผมผมสิบ่ได้คนนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ ผมผมก็จะใส่เป็นตัวปั๊มน้ำไดโวตัวนี้นะครับ ผมจุ่มลงไปเลยนะครับให้ให้เขาว่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อปลั๊กก่อนนะครับ ผม ครับผมหลังจากที่เขาเทอ่ายีสต์กับน้ำตาลกากน้ำตาลยังลงไปนะครับเขาก็ใส่ปั๊มน้ำไดโวนะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ จุ่มลงไปนะครับ นี่ครับ จุ่มลงไปให้มันจมสิเลยนะครับ ผม จุ่มลงไปเลยแล้วเขาก็เสียบปลั๊กนะครับ
โอ้โห
อ่า มันก็จะข้นจังสี่นะครับ อ่าเบิ่งเบิ่งนี่นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นการข้นนะครับเฮ
การคนหรือว่าการเล่นเนี่ยว่าการคนหรือว่าการเล่นน้ำเนี่ยจ้า
อ่า นี่ครับ อันนี้คือมันจะเป็นการข้นนะครับ อันนี้ใส่ให้มันตัวหน่อยก็นี่ก็ได้นะครับของผมมีตัวใหญ่นะครับ ก็คือเห็นยังสีเลยนะครับ นี่ยีสต์นะครับเขาจะเริ่มแตกตัวเป็นฟองสิครับพ่อพี่น้อง อ่าลบก่อนนะครับ อ่ะโอเคได้แล้ว อ่า ที่นี่นะครับเขาก็จะเอากากน้ำตาลใส่ลงไปลบก่อนนะ อ่ะ เทลงไปเลยครับ
เทลงไปให้หมดเลย โอ้ยจางกันเลยมาหลาย
นะครับผม สีก็สีเริ่มเปลี่ยนครับ สีเริ่มเปลี่ยนไปตามกากน้ำตาลนะครับ
กากน้ำตาลหอมหอม
นี่ครับ อันนี้ก็ที่เป็นยังสี่แหล้วครับ
น้ำจะกระเด็นออกแล้วก็จะมีฟองเยอะๆ
อ่า ก็ต้องระวังจักหน่อยนะครับผู้ใดมีปั๊มหน่อยก็ปั๊มนะครับ ผมใส่ปั๊มนิ้วหนึ่งนะครับมันคือสิขนาดสิใหญ่จักหน่อยนะครับ มันก็สิแห้งนะครับ แต่อย่าใส่น้ำหลายครับ ผม ใส่น้ำหน่อยๆนะครับ ตรงที่มันเป็นฟองๆนี่คือเป็นยีสต์นะครับ เป็นยีสต์ที่เขาแตกโตมาแล้วนะครับ อ่า ผมก็สิกะใส่นมแมวนะครับ ประมาณสองขวดน้อยนะครับ ไม่ไม่แต่ต้าเทเอง อันนี้ อันนี้ อันนี้เราไม่เทเยอะนะครับ อันนี้เป็นการแต่งกินนะครับพ่อก็ไม่ต้องใส่หลาย อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็คือจะประมาณนี้นะครับ ผม ที่เหลือนะครับเข้ากับปล่อยไว้ให้เขาเขากันนะครับ ประมาณสักอ่าสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ ประมาณนี้ก็คือเขาก็สังเกตนะครับ ว่าอย่าให้ยีสต์เนี่ยมันจับตัวเป็นก้อนเขาก็ถือว่าเป็นการใส่ได้แล้วนะครับ ผม โอเค ตอนนี้เขาก็ปล่อยไว้ทั้งสี่ก้อน หลังจากนั้นก็คือเขาก็เติมน้ำนะครับ ให้เต็มถัง อ่ หลังจากนั้นนะครับเข้ากับสิเอาอ่าข้าวที่เขาต้มไว้นะครับมามาใส่นะครับมาใส่แล้วก็สิเปิดนี่อีกเทีนึงเพื่อให้เขาตีข้าวให้มันละลายไปไปนำกันเบิดนะครับแล้วเขาก็เติมน้ำให้มันเต็มถังสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็มักไว้ทั้งเบิดประมาณสักสองคืนถึงสามคืนนะครับก็ถือว่าสิเป็นการที่ดีที่สุดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวให้มันแล้วอีกทีนึงเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับ ครับผมอ่าอันนี้นะครับหลังจากที่ผมต้มข้าวไว้นะครับประมาณใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับต้มไว้นะครับก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมข้าวเหนียวเราก็แตกขึ้นมาจั่งซี้นะครับมันก็แตกเป็นก็ลองแตะๆเบิ่งนะครับให้มันเป็นเละๆล่ะครับให้มันเป็นเละๆให้มันเป็นข้าวต้มนะครับผมนี่ครับเป็นจั่งซี้นะครับอ่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับที่บ่เคยเฮ็ดนะครับก็คือเวลาต้มข้าวจั่งซี้ครับข้าวเหนียวของเรานี่เราต้องคนอยู่เรื่อยๆนะครับคือเราต้องคนๆอยู่เรื่อยๆเพราะว่าถ้าเราบ่คนอยู่เรื่อยๆนี่ครับมันสิไหม้ก้นหม้อนะครับมันสิไหม้ก้นหม้อคือคือระวังนะครับเดี๋ยวหม้อมันสิทะลุนะครับอันนี้ผมต้มใส่ปิดนะครับผมปิดปิดนี่แหละครับต้มใส่ปิดแล้วก็ห้านาทีก็คนเทื่อหนึ่งประมาณนี้นะครับผมอย่าสิถิ้มไว้โดนอย่าสิถิ้มไว้นะครับเพราะว่าคันถิ้มไว้โดนเผลอแป๊บเดียวนะครับอย่าให้บางเที่ยอย่าให้เกินห้านาทีนะครับ มันขึ้นอยู่กับไฟนำนะครับผมผู้ใดไฟแรงก็ต้องเบิ่งดู๋ๆนะครับแต่ของผมผมก็ต้องคน ดู๋ๆนะครับคนดู๋ๆนะครับ นี่ครับมันต้องคนต้มไปจนกว่ามันสิแตกขึ้นจั่งซี้นี่นะครับนี่ ได้แล้วนะครับนี่ที่เหลือนะครับก็คือตั้งไว้ให้เย็นนะครับตั้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็ ไปเทลงหม้อเอ่อไปเทลงถังนะครับผมก็สิพักหม้อพักไว้จั่งซี้จนกว่าเขาสิเย็นนะครับ ก็สิเป็นช่วงมื้ออื่นเช้านะครับเราค่อยสิไปเทใส่ถังอีกเที่ยหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็สิไปผสมส่วนผสมทั้งเบิดน่ะใส่ถังไว้ก่อนแล้วก็สิพักไว้นะครับแล้วก็มื้อเช้าก็สิมาเอาข้าวเหนียวตัวนี้ไปไปใส่ในถังอีกเที่ยหนึ่งนะครับผมแล้วก็สิตั้งพักไว้อีกนะครับผม ขั้นตอนของผมก็สิประมาณนี้นะครับ ผมก็สิรวมเฮ็ดทั้งเบิดแล้วนะครับสิหมักไว้ให้มันได้จักประมาณสามคืนก่อนนะครับเพื่อให้ยีสต์แตกตัวได้เต็มที่นะครับผมให้เขาได้กินอาหารให้เขาได้กินกากน้ำตาลเต็มที่เป็นการขยาย โตยีสต์นะครับให้เต็มที่ก่อนก่อนที่เราสิเอาไปใส่อ่าเปลือกมันอีกเที่ยหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวตัดไปในขั้นตอนที่เราสิไปผสมกันอีกเที่ยหนึ่งนะครับผมโอเคครับ ครับผมกะหลังจากนะครับที่เราอ่า ผสมส่วนผสมส่วนที่แล้วไปแล้วนะครับที่นี่นะครับผมก็ได้เอาอ่าข้าวที่ต้มไว้แล้วนะครับจากที่อ่าต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ พอพอต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็เอามาใส่นี่นะครับก็คือเกือบเต็มปิดนะครับผมเกือบเต็มปิดข้าวสองกิโลนะครับ มันกะเขาก็ผมก็มาใส่แล้วนะครับพอมาใส่นะครับผมก็เติมน้ำเข้าไปให้มันเกือบเต็มถังนะครับแล้วก็เปิดอ่าไดโวอีกทีนึงนะครับให้เขาได้ mix ให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็ผมสิเปิดไว้สี่ประมาณสักอ่าสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับผมก็ไว้ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับแล้วก็สิทิ่มไว้ค้างคืนนะครับให้มันค้างคืนจะคืนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้ยีสต์มันขยายตัวนะครับเพราะว่า ถ้าเราปิดเครื่องแล้วนะครับยีสต์เนี่ยมันสิมีฟองขึ้นมานะครับเราถิ่มไว้จะคืนหนึ่งนะครับ มันสิมีฟองขึ้นมานะครับแต่เราเติมคืนนี้น้ำเต็มมาเลยนะครับฟองนั้นมันก็สิดันออกนะครับดังนั้นผมสิบ่ทันได้เติมเต็มนะครับสิถิ่มไว้ก่อนประมาณจะคืนหนึ่งนะครับแล้วอ่าคืนต่อมาค่อยมาเติมน้ำให้มันเต็มถังแล้วก็สิหมักไว้อีกให้มันได้ประมาณทั้งเบิดสามคืนนะครับแล้วเราจะค่อยเอาเอาเอาไปใส่นะครับผมโอเคกะสำหรับมื้อนี้นะครับผมกะสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสำหรับขั้นตอนการเฮ็ดน้ำหมักของเฮานะครับผมฝากพ่อพี่พ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้ช่องวิถีคนวิถีงัวนำในเด้อครับผมกะคลิปหน้านะครับผมกะสิเป็นการที่เฮาเอาเปลือกมันล้างนะครับมาเฮ็ดนะครับ แล้วก็สิเอาน้ำหมักที่เฮาตัวเนี้ยเอาไปราดนะครับหมักไว้ในถุงนะครับอ่ารอติดตามอีกคลิปนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ